สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ตลาดคริปโตฟื้นตัวตั้งแต่เมื่อวานขานรับคุณทรัมป์ส่งซิกอยากแจกเงินชาวอเมริกันคนละ 2,000 เหรียญยกเว้นคนรวย เพราะเก็บภาษีศุลกากรได้เยอะมาก ดูเหมือนคุณทรัมป์พยายามปั่นกระแสกดดันการตัดสินคดี tariff เช้านี้ค่ะ ราคาทองคำสินค้าโภคภัณฑ์และดัชนีหุ้นเอเชียปรับตัวขึ้นโดยภาพรวม ได้ปัจจัยหนุนเพิ่มเติมจากข่าว shutdown ใกล้จบ หลังนักการเมืองเดโมแครตสายกลางเห็นชอบแผนงบประมาณชั่วคราว ใครก็รู้ค่ะว่า government shutdown ยาวแค่ไหน สักวันก็ต้อง reopen คุณทรัมป์ส่งซิกแจกเงินรอบใหม่ ตอกย้ำเงื่อนไขการเมืองหลังโควิดทำให้เศรษฐกิจของประเทศมีอันจะกินทั้งหลายถดถอยยากมาก ต่อจากนี้ค่ะ ข้อมูลเศรษฐกิจที่หยุดรายงานไปก็จะทยอยไหลเข้าสู่การรับรู้ของนักลงทุน ตลาดการเงินโลกเตรียมเผชิญหน้ากับปัจจัยเสี่ยงระลอกใหม่ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,302.91 จุด ลบ 0.79%มูลค่าการซื้อขาย 29,054 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ รับความกังวลเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัว ประกอบกับแรงขายหุ้นขนาดใหญ่ และไม่มีปัจจัยใหม่ในประเทศเข้ามาหนุน ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 46,820 ล้านบาท และพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.52%ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดในวันศุกร์ที่ 32 บาท 35 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าเล็กน้อยจากเปิดตลาดเช้าเคลื่อนไหวตามภูมิภาคและทิศทางตลาดโลก เนื่องจากยังไม่มีปัจจัยชี้นำใหม่เข้ามา ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงโดยเผชิญแรงเทขายอย่างหนักในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี จนทรุดตัวหลุดแนวรับทางจิตวิทยาที่ระดับ 50,000 จุดไปชั่วขณะ ท่ามกลางความกังวลของนักลงทุนว่าตลาดได้ทะยานขึ้นมาร้อนแรงเกินไปในระยะเวลาอันสั้น นิกเกอิปิดไปที่ 52,276.37 จุด ลบ 1.19%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดปรับตัวลงค่ะ หลังจากที่ปิดแดนบวกมา 2 วันติดต่อกัน โดยภาวะการซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์ ถูกกดดันจากข้อมูลยอดส่งออกของจีนในเดือนตุลาคมที่ลดลงสวนทางคาดการณ์ขณะที่การนำเข้าชะลอตัวลงอย่างมาก นอกจากนี้ค่ะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยียังถูกเทขายตามทิศทางหุ้นกลุ่มเดียวกันในตลาดต่างประเทศ ท่ามกลางความกังวลว่าหุ้นเทคโนโลยี AI มีมูลค่าสูงเกินจริง และอาจเผชิญกับภาวะฟองสบู่แตกเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,997.56 จุด ลบ 0.25%ส่วนดาวโจนส์และ S&P 500 ที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันศุกร์ ขณะที่ NASDAQ ปิดลดลงหลังการซื้อขายที่เป็นไปอย่างผันผวนในสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจ การปิดทำการของรัฐบาลกลางสหรัฐที่ยาวนานที่สุดเป็นประวัติการณ์และการประเมินมูลค่าหุ้นเทคโนโลยีที่สูงลิ่วซึ่งกดดันความเชื่อมั่นในการลงทุน ดาวโจนส์ปิดที่ 46,987.10 จุด บวก 0.16% S&P 500 ปิดที่ 6,728.80 จุด บวก 0.13% และ NASDAQ ปิดที่ 23,004.54 จุด ลบ 0.21%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันศุกร์หลังการซื้อขายผันผวน ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับมูลค่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่อยู่ในระดับสูง ขณะที่หุ้น ITV ของสหราชอาณาจักรปรับขึ้นหลังมีข่าวการเจรจาขายธุรกิจสื่อ CAC 40 ปิดที่ 7,950.18 จุด ลบ 0.18% DAX ปิดที่ 969.96 จุด ลบ 0.69%และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,682.57 จุด ลบ 0.55%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนประเมินผลกระทบระหว่างนโยบายการเงินที่คุมเข้มของเฟดกับความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 0.54%ปิดที่ 59 ดอลลาร์ 79 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากตลาดมีความหวังว่าฮังการีอาจสามารถใช้น้ำมันดิบจากรัสเซียได้ ภายหลังประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีคุณวิกเตอร์ออร์บานของฮังการีที่ทำเนียบขาว ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 0.39%ปิดที่ 63 ดอลลาร์ 63 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์เนื่องจากดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ ส่งผลให้มีความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้น สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์2เดือนธันวาคมบวก 0.5%ปิดที่ 4,009 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ